สวัสดีครับ วันนี้อานนท์ชวนปั่น Night Trip นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ Night Trip ประจำปีของอานนท์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้สมาชิก ทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านอานนท์นะครับ ร่วมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม ชีวิตนะครับ มาตะลุย Night Trip นะครับ ณ บ้านทุ่งว่านะครับ บ้านทุ่งว่านะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่บรรยากาศ จะเป็นช่วง ทางลาดยางนะครับ ซึ่งเหมาะที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ต่อไปสักพักคงจะเข้าเริ่มเข้า track นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ มีหันกล้าที่จะถ่ายนะครับ อ่าแล้วผมก็ให้พอได้เห็น บรรยากาศในทริปของ ค่ำคืนนี้นะ คืนข้างแรม นะครับอ่าแล้วเริ่มเข้า เริ่มเข้า track แล้วครับ อ่าแล้วครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดู นะครับ ผมนายแพทย์Chaweng Likkasitเจ้าเก่านะฮะ ในฐานะสมาชิกอานนท์ทีม นะครับ งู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  อ่านะฮะเจองู เจองูตัวจ๋อยหนึ่ง นะฮะก็มีอาการบาดเสียวกันเล็กน้อย นะครับพอได้ตื่นเต้นนะ มีแค่ มีแค่เริ่มทริปนะครับ
เหยียบนะมีใครเหยียบนะ
ต่อไประยะทางยาวขึ้นงูจะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่าโปรดชมชมนะครับ อ่าแล้วครับ ผมต้องขอปิดช็อตวิดีโอ ไปแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดรายการตีลังกาครับ สวัสดีครับ ไม่เห็นพี่ผมลองถ่ายเมื่อกี้ไม่เห็น เพราะว่ามันไฟสาดอยู่ข้างหน้าไง